สวัสดีสมาชิกนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ใครๆที่กำลังมองหารถนะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ สำหรับวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับ คันนี้นี่เหมาะสมมากๆนะครับ เป็น Mitsubishi Lancer Cedia ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสี่ เกียร์อัตโนมัติ Tiptronic นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ได้มาเยอะเลย เป็น ABS Airbag ด้วยนะครับ หน้า ซ้ายขวานะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นตัว Limited นะครับ สเกิร์ตแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เขาเพิ่มค้ำโช๊คหน้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เป็น Digital ถุงลมนิรภัย สอง ตัวนะครับ ภายในลายไม้นะฮะ แต่ก่อนไปดูข้างในเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกก่อนนะครับ ว่าสวยได้ขนาดไหนนะฮะ ทำไมถึงผมถึงบอกว่าคันนี้เหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวครับ หนึ่ง ด้วยราคาที่เขาเปิดมานะครับ มันไม่ มันไม่แรงครับ แล้วมันครบเครื่อง แล้วมันก็แต่งสวย ถึงไม่แต่งมันก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ รถมันก็ทรงไม่ตกยุคนะครับ เอ่อ เขาเปิดมาในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ดูรูปทรงด้านนอกนะครับ สวยงามนะฮะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ เอาไปใช้งานนี่ราคานี้ไม่ต้องไปหาผ่อนนะครับ สบายๆเลย ถ้ามีทุนอยู่สักก้อนหนึ่งก็ซื้อมาใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เครื่อง หนึ่งจุดแปด แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าคันนี้ติดระบบ LPG ระบบดูดมาแล้วนะครับ ใช้ได้ทั้งสองระบบใกล้ไกลเดินทางได้ง่ายๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกผมเชียร์รุ่นนี้ เพราะผมเคยซื้อทั้งสองคันนะครับ ว่ามันมันน่าใช้จริงๆ นี่นะครับ ถ้ายังไม่มีความรู้เช่นเดิมนะครับ เข้าไปศึกษาได้ เข้าไปดูของแต่ง เข้าไปดูอะไร เข้าไปดูแนวทางการซ่อมบำรุง ร้านที่ไหนเก่ง ช่างที่ไหนดี ไม่หลอกฟันหัวนะครับ สำหรับท่านพ่อบ้านนะครับ หมดสิทธิ์เลยนะครับ เรื่องที่จะบอกว่า เออ อะไรตัวนู้นเสียตัวนี้พัง มันพังยากครับ แฟนรู้แน่นอน ช่างก็ยังร้องนะครับ นานๆจะมาซ่อมกันที ใช้ได้คุ้มครับ ก็ไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ ในนี้มีข้อมูลแบ่งปัน โพสต์ถามไว้ก็ได้ครับ หรือ แอบอ่าน แอบเรียนรู้ก็ได้ครับ มีหลายๆคนก็ยังไม่มีรถหรอกครับ ก็ไปศึกษาหาความรู้ในนั้นก่อน ผมก็เช่นกันครับ แต่ก่อนผมก็เข้าไปก่อนที่จะไปซื้อรถ อันนี้คือ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ไปเรียนรู้ก่อน จะได้รู้ จะได้เตรียมตัวถูกนะครับ แล้วจะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจเบาใจนะครับ เวลามันมีปัญหาเราก็ไม่ต้องกังวลใจ รู้แล้วว่ามันเป็นแบบไหนที่ไหนเขาแก้เขาซ่อมให้เราได้ อย่างที่บอกครับ เราไม่ต้องซ่อมเอง เราแค่รู้ว่า การทำนุบำรุงดูแลให้มันใช้งานนานๆทำแบบไหน และถ้ามันเกิดอาการเราจะไปซ่อมได้ที่ไหนที่ไหนถูก อะไหล่ที่ไหนไม่แพงก็ไปที่นั่น สอบถามเขาไว้ได้ มีรีวิวจากลูกค้าเก่าๆที่เขาไปซ่อมอู่นั้นอู่นี้ก็เข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ นี่นะครับภายในนะครับ สวยงามนะฮะ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ หม้อน้ำก็เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ มีถุงลมมาพร้อมนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ พรบเอกสารก็พร้อมนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ สามารถดูรถได้ที่ หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองนะครับ ก็โซน เมกาบางนานู่นนะครับ เขตประเวศนะครับ บ้านลูกของเจ้าของอยู่แถวนั้นนะครับ ก็มีรูปมาให้เยอะนะครับ ดูกันได้เต็มที่เลยนะฮะ สวยๆนะครับ เอาไปใช้งานนี่ก็คุ้มนะครับ ขับได้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันครับ มันประหยัดอยู่แล้ว รถติดแก๊สมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็แค่ตรวจเช็คตามรอบครับ แล้วก็ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้งานได้สบายๆยาวๆนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกมัน ขับง่าย ดูแลง่าย ภายในนี่กว้างมากนะครับ แล้วก็ดูหรูหราด้วย ยิ่งแถวสองนะครับ มันกว้างมากเลย จนเขากล้าการันตีว่าในรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเนี่ยครับ ต่างค่ายเนี่ยของซีเดียเนี่ยจะดูดูกว้างแล้วก็ดูโปร่ง มากๆเลยนะครับสำหรับภายใน และยิ่งเป็นภายในสีเบจนะครับ บวกลายไม้ มันก็ทำให้ดูหรูหราขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สำหรับเบาะหนังก็จะมีที่พักแขนนะครับ ด้านหลัง มันอาจจะดูโทรมๆนะครับ เพราะว่ารถเขาไม่ได้เอาไปทำฟอกหรืออะไรเพื่อการขายแบบเต็นท์นะครับ อันนี้เจ้าของเขาขายเอง ก็จะออกทรงนี้แหละครับ เราก็ไปทำได้ครับ เดี๋ยวนี้มันมีน้ำยาขัดเคลือบแป๊บเดียวก็เงาสว่างทั้งคันนะครับ ก็ ถ้าใครมองหารถไปใช้งานนะครับ คันนี้ผมก็ ก็แนะนำแหละครับ ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่ลูกค้า จะตัดสินใจหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า งบมีหรือเปล่า ก็ตัดสินใจกันอีกที แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็โทรสอบถามได้นะครับ กับเจ้าของเขาเลยนะฮะ ติดต่อสอบถามพูดคุย แล้วก็ไปชมรถ ไปทดลองขับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ ถ้าใครชอบแนวแต่งนะครับ รุ่นนี้ก็มีอะไหล่แต่งนะครับ เป็นจากเมืองนอกนะครับ เขาจะแต่งกันออกเป็นทรง อี โว นะครับ มีเยอะเลย มีทั้งกันชนหน้ากันชนหลังไฟหน้าไฟท้าย จากญี่ปุ่นเลยนะครับ เอามาตกแต่งกันนะครับ ถ้าเข้าไปในคลับแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันแต่งได้ขนาดไหน ก็ถ้าวัยรุ่นสร้างตัวหรือผู้ใหญ่วัยทำงาน ก็คันนี้ก็เหมาะครับ เอาไปต่อยอด เอาไปทำสวย เอาไปขับใช้ปกติก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาเลย ก่อนอื่นก็ต้องไปเรียนรู้นะครับ คันนี้อาจจะซื้อไม่ทัน แต่อาจจะเป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนก็ได้ ก็ไปศึกษาความรู้นะครับ มีให้เราได้เรียนรู้มากมายเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถมันถูกราคาไม่แรง ก็อย่างที่รู้กันนะครับ มันเป็นรถของค่ายรองนะครับ มันก็คือรถนอกสายตา บ้านเราก็จะเน้นไปเอ่อโตโยต้าฮอนด้าสังเกตนะครับ ผมจะไม่ค่อยจับ Honda มาวางเลยครับ ไม่เอา Honda มาแนะนำเพราะว่าผม กลัวมันแพงอะไรมันจะแพงไปหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่แพงก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ยังไม่เจอแบบคันที่มันถูกใจจริงๆ แล้วก็เลยไม่กล้าเอามาลงให้ครับ มันมีแต่ราคาแรงๆทั้งนั้นเลย เมื่อเทียบในรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน เพราะว่าผมเน้นในความคุ้มค่าเอาไปใช้งานให้มันคุ้มกับเม็ดเงินที่ลงทุนไปนะครับ ก็จึงจะเป็นพวกเอ่อรถปีลึกๆหน่อย แต่คัดสภาพมาให้พี่น้องได้เลือกสรรกันตามความถนัดหรือความต้องการตามความเหมาะสมนะครับ ครับสำหรับ ท่าน ผู้ชมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์แล้วก็ น่าสนใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้รถที่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ ผมจะพยายามส่องแล้วก็สรรหารถที่ไม่แพงน่าใช้แล้วก็คุ้มค่าเอามาวางไว้ให้ชมกันนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ติดแก๊สมานะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นวาล์วไฮดรอลิกนะครับ ทนแก๊สมากๆ เขาการันตีมาเลยนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญจากคนที่ใช้งานในปัจจุบันจริงๆเนี่ยฮะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝากพิจารณามิตซูบิชิไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับการนำมันไปใช้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดติดตามและกดรับชม สวัสดีครับ